สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมตั้งใจจะทำอาหารมอบให้กับแพทย์พยาบาลจังหวัดจันทบุรีนะครับ เมนูที่จะทำเนี่ยก็จะเป็นเส้นจันท์ผัดปู ซึ่งเป็นเมนูเด็ดประจำจังหวัดจันทบุรีนะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปขั้นตอนและวิธีทำมาแจกกันเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะเก็บบรรยากาศสวยๆที่จังหวัดจันทบุรีมาฝากด้วย ไปดูพร้อมๆกันในคลิปนี้ครับ เครื่องเทศต่างๆนะครับ ข่าแก่เราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ จะได้ปั่นง่ายนะ ข่าแก่จะแข็งนิดนึง เพราะนั้นระวังมือด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเตรียมพริกแห้งเม็ดใหญ่นะครับ อันนี้จะเป็นพริกหยวกนะ บางทีเนี่ยเวลาบอกว่าพริกแห้งเม็ดใหญ่ มันก็จะมีพริกชี้ฟ้าแดงด้วยนะ เราจะมาเตรียมโดยการที่เราจะตัดขั้วทิ้งนะครับ นะแบบนี้เลย แล้วเดี๋ยวเราจะนำไปแช่น้ำนะครับ พริกเม็ดใหญ่พริกหยวกนะครับ เราจะได้สีแดงนะ แต่ว่าไม่ได้ความเผ็ด เมนูผัดเส้นจันทร์เนี่ยมันต้องมีความเผ็ดนิดนึงเพื่อตัดเลี่ยนนะ ผมก็ใส่พริกจินดาแห้งลงไปด้วยนะ อันนี้จะเพิ่มความเผ็ดให้นะครับ ใส่รวมไปเลยครับ แล้วเดี๋ยวนำไปแช่น้ำ เดี๋ยวเราแช่น้ำไว้จนนิ่มเลยนะครับ หลังจากที่เราแช่น้ำจนนิ่มแล้วนะครับ เราก็จะบีบน้ำออกครับ บีบน้ำเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรานำไปปั่นเลยครับ ครับ เดี๋ยวเราเริ่มปั่นเลยนะครับ ใส่ข่าเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆใส่ ค่อยๆปั่นทีละรอบนะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำพริกแกงที่เราปั่นเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราแช่เอาน้ำแข็งนะครับ ใส่ไว้นะครับ มันจะได้คงคุณภาพไว้นะ คงรสชาติไว้นะครับ อันนี้ผมก็แช่น้ำแข็งใส่ถุงไว้ ของพร้อมแล้วไปจันทบุรีกันเลยครับ เดี๋ยวเราแวะเอาผักนะครับ สวัสดีเจ๊ มาเอาผัก
ค่ะ นี่ไง ข้าวผักเอาไปทำบุญด้วยจ้า
โอ้ยขอบคุณมากครับสาธุอนุโมทนาครับ <laughs> เราก็จะมีถั่วงอกอยู่8โลใบกุ้ยช่าย4โลนะครับ อันนี้ก็เจ๊ตุ่มช่วยทำบุญด้วยนะครับ นี่เจ๊ตุ่มของเรานะครับ มานะเราจะได้เกิดมาเจอกันอีกนะ <laughs> โอเคขอบคุณมากๆครับเจ๊ตุ่มครับขอบคุณครับ
จ้า
เราได้ผักแล้วเดี๋ยวเราเดินทางไปจันทบุรีเลยครับ เวลาที่เราผ่านจากระยองไปจันทบุรีนะครับทางเจ้าหน้าที่ก็จะมีการตรวจสอบด้วยนะครับจากคนที่ข้ามจังหวัดนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้อยู่จันทบุรี
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
ตอนนี้ผมถึงจันทบุรีแล้วครับ ผมอยู่ที่ The Natural Garden Resort เขาสอยดาวครับ บรรยากาศที่นี่ดีมากๆอ่ะ แล้วลองคิดดูเวลาทำอาหารท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้นะ ฟินสุดๆเลย ดูลมซะก่อน เมื่อกี้แวะร้านเจ๊ตุ่มนะ ได้ผักมาแล้ว เดี๋ยวเราจะมาล้างทำความสะอาด แล้วก็หั่นเตรียมไว้ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะไปผัดซอสกันนะครับ นี่นะครับใบกุ้ยช่ายที่ได้มานะครับ มันจะมีส่วนที่เหลืองๆนะครับ เราก็เด็ดทิ้งเนาะ แล้วเดี๋ยวเรานำไปล้างทำความสะอาดแล้วก็นำไปหั่นเตรียมไว้ครับ
อันนี้เด็ดใบเหลืองๆออกเหรอคะ
เด็ดใบเหลืองๆออก แล้วเดี๋ยวก็ล้าง
ต้องลอกออกไหมเชฟ
ไม่ต้องลอกละเอาแค่เด็ดใบเหลืองๆครับตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะผัดกันเลยนะครับก็คือเราจะผัดซอสไว้ก่อนนะครับสำหรับคืนนี้ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับเราก็จะมีในส่วนของ พริกแกงที่เราปั่นไว้เมื่อเช้านี่นะ ผมเตรียมไว้ละ เราจะมีน้ำมันสำหรับผัดนะครับ น้ำปลานะ ความหวานได้จากน้ำตาลทรายแดงหรือแถวบ้านผมเรียกว่าน้ำตาลอ้อยนะครับ แล้วก็ น้ำมะขามเปียกเนี่ยผมใช้เป็นน้ำมะขามเปียกสำเร็จแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราเริ่มผัดกันเลยนะครับก็จุดไฟครับจุดเตาเลยแล้วก็ใส่น้ำมันเข้าไปนะครับ ตอนนี้น้ำมันร้อนแล้วนะครับผมก็ใส่พริกแกงลงไปเลย เดี๋ยวเราจะผัด พริกแกงเนี่ย ให้หอมเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะใช้เวลานิดนึงนะครับ วันนี้นี่ต้องบอกว่าเป็นการทำอาหารที่มีความสุขมากๆนะวันนี้ผมมาทำอาหารท่ามกลางธรรมชาติเลยนะครับอากาศสดชื่นมากๆนะครับ ฝนเพิ่งหยุดตกไปเมื่อครู่นี้เองนะครับอากาศเย็นสบายจริงๆกลิ่นเครื่องแกงหอมๆนะครับกับอากาศเย็นๆโหฟินมากๆที่นี่จันทบุรีครับ ตอนนี้เราผัดพริกแกงหอมแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มปรุงกันเลยผมใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปครับ คนทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ เสร็จแล้วนะเดี๋ยวผมจะใส่น้ำปลาเข้าไปครับ ขั้นตอนนี้ผมเบาไฟไว้ก่อนนะครับ จากนั้นก็ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปเลยครับ จากนั้นก็คนให้เข้ากันเลยครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะเคี่ยวให้น้ำซอสของเราเดือดเลยนะครับ อันนี้จริงๆในซอสเราอ่ะมีความเข้มข้นระดับหนึ่งละ เดี๋ยวเรารอให้เดือดนะครับ ตอนนี้นะครับผมปรุงรสเข้มข้นดีแล้วนะครับ ผมก็จะใส่ปูลงไป วันนี้เราจะใช้เป็นปูม้านะครับ ค่อยๆเทลงไป ในขณะที่เราเคี่ยวเนื้อปูนะครับ เราจะต้องคนก้นกระทะหรือว่าขูดก้นกระทะเป็นระยะด้วยนะครับ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะไหม้ก้นกระทะนะครับ ขูดก้นกระทะตรงกลางๆนะครับ ก็หลังจากที่เราล้างเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาหั่น กุ้ยช่ายไว้เลยนะครับ ผมก็จะหั่นความยาวประมาณสัก 1 นิ้วถึง 1 นิ้วครึ่งโดยประมาณนะครับ ตอนนี้ผมเตรียมของพร้อมแล้วนะครับ ก็จะมีในส่วนของถั่วงอกนะครับ ใบกุ้ยช่าย เส้นนะครับ เป็นเส้นสดนะครับ เป็นเส้นนิ่ม ซอสเตรียมพร้อมเรียบร้อย เดี๋ยวเราเตรียมไปผัดกันเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเริ่มผัดกันเลยนะครับ ผมก็ใส่เส้นเข้าไป เส้น 4 กิโลนะครับ ผัดนี่ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะ เพราะว่าน้ำหนักมันเยอะมากนะ ตอนนี้เนี่ยครับ ผมผัดมาเนี่ย เส้นนิ่มดีแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะใส่ผักเลย ผมก็จะใส่ถั่วงอกไปนะครับ ใบกุ้ยช่ายครับ เสร็จแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้ ผัดคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วปิดเตาเลย เดี๋ยวตักใส่ถาดเตรียมแพ็คใส่กล่องครับ เดี๋ยวเราแพ็คใส่กล่องกันเลยนะครับ วันนี้ผมจะใช้กล่องนี้ครับ เป็นอลูมิเนียมฟอยล์นะครับ ของ Star Product รหัส 4575P นะครับ ปริมาณ 650 ml ตัวนี้นี่เวลาแพ็คแล้วจะดูดีมากๆนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับผมแพ็คเส้นจันท์ผัดปูเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรานำไปมอบให้กับแพทย์พยาบาลที่โรงพยาบาลพระปกเกล้านะครับ เดี๋ยวไปกันเลยครับ
It isn't fair, isn't fair that she
ตอนนี้เรา ก็มาถึงโรงพยาบาลพระปกเกล้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าไปเลยฮะ ทีมงานก็ติดต่อเจ้าหน้าที่ไว้แล้ว ก็วันนี้นะครับผมทำเส้นจันท์ผัดปูนะครับ มามอบให้กับโรงพยาบาลพระปกเกล้าจำนวน100 กล่องครับผม
ในนามของทีมรับบริจาคนะคะ ของโรงพยาบาลพระปกเกล้าขอขอบคุณมากๆนะคะ วันนี้มีก๋วยเตี๋ยวผัดปูมาเป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ค่ะหนึ่งดวงใจ100 ล้านดวงสู้กันนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ปราศจากโรคภัยแล้วก็ช่วยเว้นระยะห่างนะคะ ใส่แมสล้างมือเป็นการป้องกันอันดับแรกนะคะ ช่วยเหลือครอบครัวแล้วก็ดูแลซึ่งกันและกันค่ะ
ค่ะ แล้วก็ขอให้ ทีมงานทุกคนนะคะ มีความสุขความเจริญนะคะ แล้วก็ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ และขอให้บุญกุศลในครั้งนี้ค่ะส่งถึงทุกๆคนเช่นกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
หลังจากที่ดูวิธีการทำเส้นจันท์ผัดปูไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะคำนวณต้นทุนให้ดูนะครับ ในการทำเส้นจันท์ผัดปูนะครับ เราจะแบ่งเป็น 2 ส่วนด้วยกันก็คือในส่วนของน้ำโล้หรือว่าน้ำซอสเส้นจันท์ผัดปูนะครับ แล้วก็เป็นลักษณะของการผัดเส้นจันทร์นะครับ วัตถุดิบทุกตัวผมก็จะใส่ค่ายิวไปด้วยนะครับ ค่ายิวคือปริมาณวัตถุดิบจริงที่เราสามารถนำมาใช้ได้นะครับ ผมมีค่าเผื่ออื่นๆให้ประมาณ 10% นะครับ ค่าเผื่ออื่นๆจะประกอบไปด้วยค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าแก๊ส ค่าจิปาถะ ค่าบรรจุภัณฑ์ หรือค่าอื่นๆที่เราไม่ได้ใส่ไว้ในตารางด้านบนนี้นะครับ จะเป็น 10% ของต้นทุนที่ใช้ไป สูตรนี้นะครับทำได้ประมาณนะครับ100 กล่องนะครับ จริงๆทำได้เยอะกว่านี้นะ แต่ผมตีไปที่100 กล่อง ต้นทุนต่อกล่องเนี่ยจะอยู่ที่ 30 บาท 15 สตางค์ มาดูราคาขายกันนะครับ สมมุติว่าต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ 50% ของราคาขาย ราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่กล่องละ 60 บาท 29 สตางค์ ถ้าเราขายราคาทั่วไปกล่องละ 50 บาท เราจะได้กำไร 19 บาท 85 สตางค์ ต้นทุนอาจจะดูสูงใช่ไหมครับ เพราะว่าวัตถุดิบที่เราใช้นะครับ อาจจะเป็นวัตถุดิบที่ราคาค่อนข้างสูง เราสามารถลดต้นทุนได้นะครับโดยการเปลี่ยนน้ำมะขามเปียก ใช้เป็นน้ำมะขามเปียกที่เรามาคั้นเองนะครับต้นทุนจะถูกกว่านี้เยอะเลยกล่องฟอยล์ที่เราใช้เนี่ยเป็นอย่างดีเลยนะครับดูเวลาเราแพ็คแล้วเนี่ยทำให้ดูน่าทานมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ ทำให้ดูแพงด้วยนะครับแต่ถ้าเราจะลดต้นทุนเราอาจจะเปลี่ยนเป็นแบบกล่องอื่นๆที่ราคาถูกกว่านี้นะครับก็สามารถทำได้นะครับ ครับก็ยังมีอีกหลายคนนะครับที่เข้าใจผิดนะครับว่าก๋วยเตี๋ยวผัดหรือว่าเส้นจันท์ผัดปูลักษณะนี้ เป็นอย่างเดียวกับผัดไทยนะครับซึ่งจริงๆทั้งสองอย่างเนี่ยเป็นคนละเมนูกันนะครับเราจะเห็นความแตกต่างได้ชัดเลยนะครับถ้าผัดไทยนะครับสีจะออกเป็นสีโทนดำในขณะที่ก๋วยเตี๋ยวผัดหรือเส้นจันท์ผัดปูลักษณะนี้จะออกเป็นสีโทนแดงนะครับรสชาติเส้นจันท์ผัดปูหรือก๋วยเตี๋ยวผัดเนี่ยจะออกเป็นหวานนำเปรี้ยวตามในขณะที่ผัดไทยเนี่ยจะออกเป็นเค็มๆหวานๆเปรี้ยวๆนะครับเป็น3รสนะครับแล้วก็ผัดไทยนะใส่ไข่นะครับในขณะที่ก๋วยเตี๋ยวผัดหรือเส้นจันท์ผัดปูเราจะไม่ใส่ไข่นะ เวลาที่เสิร์ฟนะครับผัดไทยเนี่ยปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะเสิร์ฟกับถั่วลิสงคั่วตำหยาบแล้วก็พริกไทยป่นนะครับแต่ว่าเส้นจันท์ผัดปูเนี่ยเราจะไม่ได้เสิร์ฟพร้อมกับถั่วลิสงตำหยาบแล้วก็พริกไทยป่นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นได้ชัดนะว่า2เมนูนี้เป็นคนละอย่างกันนะครับก็ทำให้เราเห็นความแตกต่างได้อย่างชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เข้าใจแล้วนะครับว่าเส้นจันท์ผัดปูหรือก๋วยเตี๋ยวผัดเราเนี่ยเป็นคนละอย่างกับผัดไทยนะครับลองนำสูตรนี้ไปทำขายดูนะครับ